You doing? Hey, you happy with the new haircut? Hey, you happy? Happy? Yeah. Bailey Wood. Hey, you happy? Yes. Yes, Bailey happy. Got new haircut. I have a wash. Hey. มีความสุขเพื่อน วันนี้ตัดขนอาบน้ำนะคะ Oh, what you been doing, Bailey Wood? Hey, got a new haircut. อ๋อ ตัดผมใหม่สวยเชีย เฮ้ยสวยเชียเขามาให้หวีผมนะหวีผมยากยากเพื่อน รอให้ผมมันแห้งนิดหนึ่งนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะหวีผมให้นะคะเพื่อน เป็นนะเป็นนะ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกนั่นเพื่อนเนาะนี่เนาะคะพายุเข้านะคะเพื่อนเนาะมืดตึ๊บเลยนะคะ เออ นี่ก็ เขาบอกว่าพรุ่งนี้พายุจะเข้านะคะ ฝนจะตกนั่นเพื่อน ก็เลยแบบว่าอันตัดผมตัดอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนเนี่ย ตัดผมเดือนละครั้งเองปกตินะ อาบน้ำทุก2 อาทิตย์นะเพื่อนตัวเล็กเนี่ย ไงนะ อาบน้ำทุก2 อาทิตย์นั่นเพื่อน แต่ว่า ช่วงนี้ คุณแม่busy หน่อยนะคะเพื่อนเลย ไม่ค่อยได้อาบน้ำให้ลูกเลยนะคะเพื่อน Hey, no barking. No, no. Come on, Bailey, Bailey. <laughs> จะเห็นเด็กมาข้างทางเพื่อนเห็นเด็กมาข้างทาง Bailey, no barking, okay? Let the kid go. Bailey, Bailey. Exciting. Bailey. Shut. Calm down. Bailey Wood, calm down. Hey. You listen? Listen. Hey, listen. Listen, Bailey, listen. Hey, come on. Be nice, okay? Be nice. Come on. Come on. นี่นอนเพื่อน หมามืดตึบเลยพี่น้องนะคะ มายืนตากแดดนะคะ เพิ่งอาบน้ำเจ้าตัวเล็กเสร็จนะคะเพื่อน นี่เนาะรอให้เขาแห้งนอนเพื่อนเดี๋ยวจะหวีผม จะหวีผมแล้วก็ให้เขาเข้าข้างในนอนเพื่อน ต้องให้แบบว่าอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวไม่ได้เป่านั่นเพื่อน เขาไม่มาให้เป่ามันนั่น เขากลัวเครื่องเป่า ก็เลยต้องใช้วิธีตากแดดเอานะคะเพื่อนๆ เพราะตอนเล็กๆอ่ะพี่ใบอาบน้ำให้เขาไม่เคยเป่านั่นเพื่อนใช้เช็ดเอาแล้วก็ไปผึ่งแดด แบบนี้เพื่อนเลยติดนิสัย ไม่เคยโดนเป่าลองหัดเป่าทีหนึ่งละมันกลัวมันไม่ให้เป่านะคะ Okay. Hey, you happy? You happy? You happy with the new haircut? Yes? Say thanks. Thanks, mommy. Thanks, mommy. Say happy Father's Day. Happy Father's Day to everyone. Hey, come on. Come on, little one. Come on. Be nice. Okay, good girl นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะ พามาให้ดูเจ้าตัวเล็กอาบน้ำเพิ่งเสร็จมาตากแดดเพื่อนไม่ได้ให้ดูตอนตัดเนาะเพราะว่า โอ้มัน messy นะคะ <laughs> มันรุงรังมากดูผมตรงหูเขาเป็นก้อนเลยเพื่อน มัน messy รุงรังมากเลยนะคะ Hey, you good girl. You love mommy, don't you? Hey, you love mommy, don't you? Yes, yes, I do. I love you, mommy. Yes. You want a hairbrush? Hey, can I do your hairbrush? Hey, can I brush your hair? Oh. ไปก่อนละเดินเพื่อน เขามาให้หวีผมหวีผมยากยากอีกตัวนี้เนี่ย ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ Come on. Hey.